สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับพรีวิวนะครับถุงมือผู้รักษาประตูแบรนด์นะครับ Uhlsport นะครับผมเป็น Uhlsport ตัวรองท็อปนะครับที่มีชื่อรุ่นว่า Uhlsport Absolute Grip นั่นเองนะครับผมหน้าตา packaging นะครับก็จะได้มาเป็นซองนะครับ ประมาณนี้ซองผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบมากนะครับเพราะว่าเวลามันพกพาไปไหนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า การที่เป็นกล่องเหมือน Adidas แล้วกันเนาะนะครับ มาดูข้างในกันครับว่า ลักษณะ body detail อะไรต่างๆจะเป็นไงนะครับ อ่าพร้อมถุงมาหนึ่งใบกั้นกลางเนาะนะครับ นี่ก็คือเจ้าตัว Uhlsport นะครับ Absolute Grip นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆ โคตรสวยบอกเลยสวยจัด นะครับเป็นสีฟ้า ออกโทนเขียวมะนาวนั่นเองนะครับผมก็ นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับ ผมว่า Uhlsport ตัวเนี้ย ค่อนข้างคุ้มกับราคานะครับผมใครถ้าสนใจนะ ราคาตอนนี้ พี่ผมได้มาจากพี่คนหนึ่งนะครับพี่มาร์คนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับการสั่งซื้อไว้ใต้ที่ description description นะครับแกมีหลายตัวนะครับ อ่า ผมว่าราคาคุ้มราคาประมาณนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะที่พี่แกขายมันเป็น ตัวรองท็อปที่ว่าที่ ผมว่าผู้รักษาประตู ระดับท็อปหลายคนชอบนะครับ อ่า เดี๋ยวใส่ดูนะครับ ผมก่อนที่จะใส่นะครับขอเข้าเรื่องข้อมือก่อนเนาะข้อมือนะครับ เป็นข้อมือผ้ายืดนะครับ อ่าเป็นข้อมือผ้ายืด ผมว่าคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ยชอบเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า มันใส่ง่ายมากนะครับปกติ ผมใส่ Nike Adidas เนี่ย จะค่อนข้างใส่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องให้เพื่อนช่วยใส่อันนี้คือ ใส่ได้สบายนะครับ นะ ใส่ได้สบายมากนะครับ อ่าสายรัดนะครับ เป็นสายรัดหนึ่งทบนะครับผม โอเคนะครับ นะครับ เนื่องจากยังไม่ได้ pre-wash นะครับโฟมมันยังจะไม่ได้หนึบมากนะครับเราต้อง pre-wash ก่อนนะครับถึงจะเห็นประสิทธิภาพของมันนะครับก็ เรามาเข้าเรื่อง detail กันเลยนะครับโฟมตัวนี้นะครับ เป็นโฟมนะครับ Absolute Grip นั่นเอง Absolute Grip ก็คือ Absolute Grip เนี่ยมันเคยเป็นโฟมตัวท็อปของ Uhlsport มาก่อนนะครับซึ่งตัวท็อปตอนนี้นะครับใช้เป็นโฟม Super Grip นะครับเป็นโฟม Super Grip แล้วก็ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงนะครับเอ่อผมได้ดูรีวิวของต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ ในใต้คำบรรยายเนี่ยเขาบอกว่า อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าเขาข้อมูลมาจากไหนแต่เขาบอกว่าผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ที่เป็น brand ambassador ของ Uhlsport เนี่ย ส่วนใหญ่อะชอบโฟม Absolute Grip มากกว่านะครับเพราะว่ามันคุ้มแล้วมันหนึบกว่านะครับ ดูเสียงครับ แน่นนะครับ นะครับการตัดเย็บนะครับเป็นนิ้วซ่อนตะเข็บหรือ negative cut นั่นเองนะครับ อ่า นะครับผมก็ทางด้านของ gusset นะครับ gusset ตัวนี้นะครับ gusset จะเป็นยางนะครับ gusset เนี่ยเป็นยาง เป็นยางจะ กระชับมากกว่า gusset ที่เป็นผ้านะครับแต่ผมมองว่า ผมชอบ gusset ที่ มันเป็นผ้ามากกว่านะครับมันค่อนข้างขยับ นิ้วได้ง่ายมากกว่า gusset ที่เป็นยางนะครับ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศมาให้นะครับ ดูนะ มีรูระบายอากาศนะครับระบายเพื่อเพื่อ ไม่ให้รู้สึกอบเกินไปนะครับก็ ผมรู้สึกว่า gusset ผ้าตัวเนี้ยนะครับถามเรื่องความกระชับนะมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กระชับเท่าตัวท็อปนะครับตัวท็อป ผมไม่มั่นใจว่าโมเดลนี้มันเป็น สองพันสิบเก้า ด้วยหรือเปล่านะครับ มันเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยกระชับส่วนหลังมือเนี่ยครับเป็นโฟมนะครับเป็นโฟมนุ่มๆนะครับ อ่าเป็นโฟมนะครับแล้วก็มีโลโก้ Uhlsport นะครับเขียนว่า Absolute Grip นั่นเองนะครับผมก็ มีเขียน Uhlsport ตรงนี้อีกอันนึงนะครับโฟมตัวเป็นโฟมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วน body ตรงนี้นะครับ เป็น เป็นผ้าตะข่ายนะครับเป็นผ้าตะข่ายนะครับจะเห็นได้ว่ามีผ้าตะข่ายตรงนี้อีกนะ อ่าถ้าผมแบบผมใช้กล้องหลังนะครับอาจจะแบบ อาจจะชี้จุดแล้วกล้องอาจจะไม่ตรงอะไรมากพอสมควรนะเพราะว่ายืนถ่ายนะครับ อ่าประมาณนี้เป็นผ้าเป็นผ้าตะข่ายนะครับซึ่ง ไม่มั่นใจว่า สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยผมดูในรูปเนี่ย body มันจะไม่ได้เหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า อย่างที่เรียนไปนะครับ อาจจะกระชับกว่านะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้มันยังไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะครับมัน รู้สึกว่าหลวมๆนะครับยังหลวมๆอยู่นะครับไม่ได้กระชับแน่น เหมือนตัวท็อปเหมือนตัว Super Grip นะครับ ก็ ส่วนเรื่องไซส์นะครับเรื่องไซส์ของเจ้าตัวนี้นะครับ Uhlsport ตัวรองเนี่ย เอาเฉพาะโมเดล สองพันสิบเก้า เนาะผมผมว่า มันตรงไซส์ได้เลยนะครับตัวนี้เป็น แปดจุดห้า นะครับผมมือ แปดจุดห้า นะครับก็ ใส่ได้เลยนะครับตรงไซส์เป๊ะๆนะครับอาจจะมีเหลือนิดๆตรงนิ้วก้อยนะครับผมเป็นคนนิ้วก้อยคดเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ ให้ดูกันอีกที ก็ ผมส่วนเรื่องไซส์ที่ผมพูดไปเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ผมใส่เก้านะ ถ้าเป็นตัว Super Grip แต่ Super Grip นี่มันเป็นตัว สองพันยี่สิบ แล้วครับ มันเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เอ่อ เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ มัน มันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ใส่ยาก ผมว่าเนื่องด้วยมันเป็นนีโอพีนด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบการพรีวิวนะครับ เดี๋ยวก็จะลองไปใช้ดูนะครับว่า สมกับคำล่ำลือที่เขาบอกไหมว่ามันหนึบแล้วมันเหนียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็ ไปตามดูในช่องได้นะครับ มีการรีวิวถุงมือ Adidas พวก Nike อะไรอีกมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ บายครับ เช้า ปรุบ